ในทุกๆวันคุณใช้สายตาไปกับการเพ่งจอโทรศัพท์ทั้งวัน นั่งดูทีวียาวๆ อ่านหนังสือนานๆ จนรู้สึกตาล้า ปวดเบ้าตา ปวดหัวหรือไม่ อย่าปล่อยให้อาการเหล่านี้กลายเป็นความเคยชิน ทำร้ายดวงตาของคุณโดยไม่รู้ตัว แสงต่างๆ ที่กระทบสายตาเราอยู่ทุกวัน คือตัวเร่งสำคัญที่ทำให้จุดโฟกัสบริเวณจุดศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมลง ส่งผลให้การมองเห็นของดวงตาเราผิดปกติ เสี่ยงต่อการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม ภาวะนี้เกิดอย่างช้าๆ บางคนรู้ตัว บางคนไม่รู้ตัว หันมาใส่ใจดูแลดวงตาที่คุณรักด้วยเบอร์รี่เม็ดสีแดง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส โอ เอ็ม i-Care รวมสุดยอดอาหารตาที่ทรงประสิทธิภาพ ด้วยสารสกัดบิลเบอรี่ ช่วยการไหลเวียนเลือดในดวงตา ลดอาการตาแห้ง ช่วยในการมองเห็นตอนกลางคืน และสารสกัดจากดอกดาวเรือง ลูทีน ซีแซนทีน ที่จะช่วยกรองแสงที่เข้าสู่ดวงตา สถาบันจักษุแห่งชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกากล่าวไว้ว่า ทานควบคู่กันสามารถชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาได้
ติดโทรศัพท์มาก ปวดตาแล้วก็ปวดหัว
วันหนึ่งนั่งทำงานเนี่ยหกเจ็ดชั่วโมง ตาล้า ตาแห้ง ก็เลยต้องหาตัวช่วย มาเจอไอแคร์นะคะ รู้สึกทานไปแล้วดีขึ้น
อาการปวดตาน้อยลง แม่ happy มาก
ผมคนชอบอ่านหนังสือมากเลย อ่านวันหนึ่งเนี่ยนานมาก พอเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ยตาแห้ง ตาล้า ผมเลยซื้อมารับประทาน ตาล้าก็ไม่ไม่ค่อยเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ อ่านหนังสือได้นานขึ้น โอ้โห ชีวิตนี่มีความสุขมากเลย
เพราะดวงตาคู่นี้มีเพียงคู่เดียว บำรุงและดูแลตั้งแต่วันนี้ ด้วยเบอร์รี่เม็ดสีแดง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส โอ เอ็ม i-Care